6. มัจฉทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมัจฉทายกะเถระ พระมัจฉทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 23 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นนกออก อาศัยอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ข้าพเจ้าได้ฆ่าปลาตัวใหญ่มาถวาย แด่พระมุนีพระนามว่าสิทธัตถะ 24 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายปลาไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายปลา 25 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระมัจฉทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ มัจฉกายกะเถราปทานที่ 6 จบ.